Can I help you? ค่ะ
พี่มีออไหม
พี่
เอาพี่ไปเดี๋ยวผม
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนเนี่ย
ฮอนด้า
น้ำใจไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่างชาติรถเสียกลางทาง เจอไรเดอร์ไทยช่วยยันรถไปซ่อม ระหว่างที่สาวไรเดอร์ชาวไทยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอาหารให้ลูกค้า เธอได้สังเกตเห็นหนุ่มชาวต่างชาติกำลังเข็นรถอยู่ริมทางด้วยท่าทางลำบาก เธอจึงชะลอรถและขี่ไปจอดด้านหน้าหนุ่มชาวต่างชาติทันที จากนั้นได้เข้าไปถามด้วยความห่วงใยว่า ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้ไหม หนุ่มต่างชาติก็ได้ชี้ไปที่รถ พร้อมทำท่าทางแสดงว่าไม่รู้ว่ารถเสียเพราะอะไร สาวไทยจึงเข้าใจทันทีว่ารถของเขาน่าจะมีปัญหาแน่นอน เธอจึงตัดสินใจยื่นมือเข้าช่วยเหลือโดยไม่ลังเล โดยใช้เท้าดันรถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มชาวต่างชาติไปอย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปยังศูนย์บริการฮอนด้าใกล้ๆ เพื่อให้ได้รับการซ่อมแซมอย่างปลอดภัย ระหว่างทางขณะกำลังช่วยเหลือ มีไรเดอร์หนุ่มชาวไทยอีกคนขี่ตามหลังมาคอยดูแล เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ขี่มาได้สักพักหนุ่มชาวไทยก็ขี่ขึ้นมาเทียบข้างสาวไรเดอร์ พร้อมกับสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่า พี่มีออเดอร์ของลูกค้าอยู่ไหม สาวไทยจึงตอบไปว่ามีออเดอร์ต้องไปส่ง หนุ่มไรเดอร์จึงเสนอช่วยทันทีโดยบอกว่า งั้นพี่รีบไปส่งออเดอร์ก่อนเลยเดี๋ยวผมช่วยดูต่อเอง หลังจากส่งไม้ต่อให้หนุ่มไทย สาวไรเดอร์ก็ขี่รถไปส่งอาหารให้ลูกค้าตามหน้าที่ ส่วนหนุ่มต่างชาติได้ยกมือไหว้ขอบคุณสาวไทยด้วยความซาบซึ้งใจ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนถึงน้ำใจงามๆของคนไทย ที่พร้อมช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอ หลังจากที่เรื่องราวน้ำใจของสาวไรเดอร์ชาวไทยได้ถูกเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดีย ก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลาม ไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกันครับ ความคิดเห็นแรกกล่าวว่า นี่แหละคือเสน่ห์ของคนไทย ที่ทำให้ชาวต่างชาติหลงรักเมืองไทย อีกความคิดเห็นกล่าวว่า ฝรั่งคงตกใจที่คนไทยยนต์มอเตอร์ไซค์เก่ง มีชาวเน็ตอวยพรไว้ว่า ขอให้ทั้งสองคนได้ออเดอร์เยอะๆนะคะ มองเห็นอีกแง่มุมว่าไรเดอร์ดีๆก็มีอยู่มากจริงๆ ขอให้มีคนสนับสนุนพี่ทั้งสองต่อไปนะคะ แต่พอหันมาอีกทีเปลี่ยนคนไปแล้ว ตกใจกว่าเดิม ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า เก่งมากเลยค่ะ เป็นผู้หญิงแล้วยนต์รถคันใหญ่ แถมหนุ่มต่างชาติก็ตัวโตอีก โอ้ สุดยอดมาก เราเคยให้พี่ชายสอนลองทำแล้ว บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยค่ะ เก่งมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวชื่นชมว่า พี่ผู้ชายที่รับช่วงต่อน้ำใจงามจริงๆ อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า พี่มีออเดอร์ไหม แค่ได้ยินประโยคนี้ก็ชื่นใจแล้ว น้ำใจเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นว่า ใดๆก็คือแกร็บผู้ชายคนนี้น่ารักมาก รับช่วงต่ออย่างเต็มใจ มีน้ำใจสุดๆ มีความคิดเห็นขำขันว่า เคยเห็นแต่วิ่งผลัด แต่นี่ถีบผลัด ฮ่าฮ่าฮ่า อีกหนึ่งความคิดเห็นบอกว่า ถึงจะสื่อสารกันไม่คล่อง แต่ความใส่ใจเกินร้อย น่ารักมากจริงๆค่ะ ความคิดเห็นอีกอันชื่นชมว่า น้องผู้หญิงเก่งมาก ยันรถได้ด้วย เราเองยังหัดยันไม่เป็นเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดไปครับ ชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่า พี่เจ้าของคลิปกับน้องไรเดอร์ที่รับช่วงต่อน่ารักมากค่ะ น้ำใจงดงามจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า จะมีสักกี่ชาติที่ช่วยเหลือกันแบบนี้ โคตรชื่นใจ สุขใจ น่ารักมากทั้งสองคน นี่แหละเหตุผลที่ทำให้ต่างชาติรักคนไทย อีกความคิดเห็นสรุปสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า ทำไมฝรั่งรักเมืองไทยนี่แหละคือคำตอบ ความคิดเห็นถัดมาแชร์ความรู้สึกว่า ปลื้มใจมากคนไทยมีน้ำใจจริงๆ เราเองก็เคยรถเสีย แล้วได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยหลายครั้ง มีชาวเน็ตแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่า ครั้งหนึ่งตอนติดไฟแดง ต่างชาติมาขอเงินเติมน้ำมัน บอกกระเป๋าตังหาย ขอแค่ หกสิบ บาท เราให้ไป หนึ่งร้อย บาท เขาขอบคุณเราจนจะร้องไห้เลย ความคิดเห็นอีกอันเสริมว่า คนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจจริงๆ ชาวเน็ตอีกคนกล่าวว่า ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ความประทับใจนี้จะติดตัวเขาไปตลอด ถือเป็นหน้าตาที่ดีให้กับประเทศ มีชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งคำถามว่า ขออนุญาตถามนะคะ ทั้งรถทั้งคนใหญ่แบบนี้ตอนดันหนักไหมคะ ซึ่งสาวไทยเจ้าของเรื่องได้มาตอบกลับอย่างน่ารักว่า หนักมากค่ะ ตอนนั้นเป็นคนดี ตอนนี้เป็นผู้ป่วย ปวดขามากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า ผมภูมิใจเสมอที่ได้เกิดเป็นคนไทย และพวกคุณยิ่งทำให้ผมเชื่อมั่น ว่าคนไทยมีจิตใจงดงามจริงๆ อีกความคิดเห็นขำๆว่า ฝรั่งสงสัยชาตินี้ท่านได้แต่ใดมาฮ่าฮ่า มีชาวเน็ตปรบมือให้พร้อมคอมเมนต์ว่า ขอปรบมือดังๆให้เลยค่ะ ชื่นชมมาก สื่อสารกับเขาก็ยากแต่ไม่ลังเล ไม่กลัวภาษา รีบเข้าช่วยทันที สุดยอดจริงๆค่ะ ขอชื่นชมพี่ไรเดอร์ผู้ชายที่รับช่วงต่อด้วยนะคะ ความคิดเห็นอีกอันกล่าวว่า เชื่อว่าคนที่ได้รับการช่วยเหลือ คงมีเรื่องดีๆไว้เล่าให้ครอบครัวและเพื่อนฟังแน่นอน มีชาวเน็ตอีกคนแสดงความเห็นว่า ความมีน้ำใจงามๆมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนไทยจริงๆ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นที่บอกว่า ดีใจที่มีไรเดอร์น้ำใจดีทั้งสองคันเลย ฝรั่งนำเรื่องราวนี้ไปเล่าต่อกันอีกนานแน่นอนครับ ความคิดเห็นถัดมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า มันดีมากจริงๆเราคนไทยด้วยกันยังยิ้มตาม ต่างชาติเองคงประทับใจไม่รู้ลืม มีความคิดเห็นที่ชมทั้งสองไรเดอร์ว่า ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษ เท่มากๆค่ะทั้งสองคน ความคิดเห็นอีกอันได้บอกไว้ว่า น้ำใจแบบนี้คืออัตลักษณ์ของคนไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่มีชาติไหนเลียนแบบได้ นี่แหละตัวตนของคนไทยแท้ๆ ชาวเน็ตบางคนมาเล่าประสบการณ์ว่า เคยได้รับความช่วยเหลือแบบนี้รู้สึกประทับใจมาก แม้จะไม่ได้ตอบแทนคนที่ช่วย แต่ตั้งใจส่งต่อความดีให้คนอื่นแทน ความคิดเห็นขำๆอีกอันบอกว่า หนุ่มต่างชาติถึงกับงง เจอ skill ถีบรถแล้วเปลี่ยนคน ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อกันที่ความคิดเห็นถัดไปครับ ชาวเน็ตคนหนึ่งบอกว่า นี่แหละคนดีมีน้ำใจเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ ความคิดเห็นถัดมาเสริมว่า นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของคนไทย ที่ทำให้ต่างชาติหลงรักเมืองไทย อีกความคิดเห็นก็กล่าวว่า เสน่ห์ของเมืองไทยคือรอยยิ้มและน้ำใจแบบนี้แหละ ขอบคุณไรเดอร์ทั้งสองคน ที่สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับชาวต่างชาติ ความคิดเห็นถัดมาชื่นชมว่า นี่คือการส่งต่อน้ำใจที่ไม่เหมือนชาติใด เรื่องน้ำใจประเทศไทยคือที่หนึ่งจริงๆค่ะ อีกความคิดเห็นเสริมว่า น้ำใจแบบนี้ไม่ว่าชาติไหนก็เคลมไม่ได้ มีชาวเน็ตสะท้อนว่า ถึงเมืองไทยจะไม่เจริญเท่าประเทศตะวันตก แต่เรามีน้ำใจและความนอบน้อมถ่อมตน ไม่แพ้ชาติใดในโลก อีกคนก็มาแชร์ประสบการณ์ขำๆว่า เราเคยเจอพี่คนหนึ่งรถน้ำมันหมด ขาถีบรถไม่ถึงเลยบอกพี่เขาว่าพี่ถีบนะ หนูบังคับรถเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า พี่สาวคนนี้เป็นคนใจดีอยู่แล้วค่ะ เห็นเด็กเห็นผู้สูงวัยแกไปส่งฟรีตลอดเลยถ้าเดือดร้อน นับถือใจสุดๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ชื่นชมในน้ำใจคนไทยที่ทั้งช่วยเหลือกันเอง และช่วยเหลือคนต่างชาติค่ะ น่ารักอะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ใจฟูมากๆค่ะ ชื่นชมและขอเป็นกำลังให้ทำความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ได้พบประสบการณ์ Amazing Thailand อีกขั้นแล้ว ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเหลือชาวต่างชาติ นี่แหละค่ะน้ำใจชาวไทยที่ชาวต่างชาติยกย่องเสมอมา ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนแรกว่าน่ารักแล้ว คนที่สองที่ช่วยน่ารักไปอีก ได้ช่วยสองคนเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า น่ารักมากๆเลยค่ะ ชื่นชมมากๆ ไม่แปลกเลยที่ต่างชาติจะรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สุดยอดความมีน้ำใจทั้งคู่เลยค่ะ พี่ผู้หญิงก็ถีบเก่งมากค่ะ พยายามสื่อสารให้เข้าใจ ขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งคู่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ และความคิดเห็นสุดท้ายสรุปไว้ได้ดีว่า ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเต็มประเทศแบบนี้ ก็เพราะน้ำใจของคนไทยเราทุกคนนี่แหละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ต ที่ได้แสดงความชื่นชมกันไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ